สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อแล้วกับช่องบ่าวใบ้บ้านนา มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้พี่น้อง และตำข้าวเบื่อ <laughs> นี่แนวใส่เรา มีเห็ดหูหนูแล้วก็หมากอึ มี ขะแยงแล้วก็ผักคะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้มหน่อไม้กันพี่น้อง หน่อไม้เรากำลังต้ม ใส่ยะนางไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
บ่ทันละปรุง
บ่ทันได้ปรุงหยังเดี๋ยวยังตำข้าวเบื่อ โปกๆๆแม่น้องสิงหากำลังตำข้าวเบื่อพี่น้อง นี่ฮะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ่าวใบ้มายามสิแกงหน่อไม้สู่กิน
มา เยี่ยมมายามแกงหน่อไม้อยู่กินพี่น้อง
กำลังตำข้าวเบื่อพี่น้อง ป้ามื้อนี้อ้าวขนาดฮ้อน
ฮ้อนเอา เราตามชมตอนต่อไปเนาะพี่น้องเอา ตำข้าวเบื่อก่อนจักหน่อย พี่น้องบัดนี้ขั้นตอนต่อไปเนาะ
ปลาแดกลงก่อนพี่น้อง
ใส่ปลาแดก
มีปลาแดกนัวพี่น้อง
เป็นกระปุกเฮ็ดเองเพิ่นว่าปลาแดก
ปลาแดก แฟนคลับเอาปลามาให้แล้วจะเฮ็ดหยังกินเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ลวกให้โตมันเปื่อยก่อนจั่งมันแซ่บ มีแต่ ข้าวพี่น้อง
เอาตำใส่เองอีก
<laughs>
กลิ่นหอมปลาแดกขึ้นมาพี่น้อง หอมฮ้อยหอย
ปลาแดกโตนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดนั่นนี่ใส่มันแซ่บ โอ้
กลิ่นหอมปลาแดกหุยหุย
แดกนัวเท่าใดได้พี่น้องเอ้ย ความนัวนี่บ่ได้ทัก ใส่เนาะเจียบ่พอ
อีก หลายหม้อบักใหญ่เลย
กินเป็นกินนะมัน
จำสด
โอ้ เอาข้าวเบื่อลงพี่น้อง
น้ำ ข้าวเบื่อพี่น้อง เจ้า ว่า
สิพ้นอยู่บ่ น้ำลาย หม้อใหญ่เนาะ
เต็มหม้อบักใหญ่
สาธุกิน
คนเลคนเลเข้าไป
ตามด้วยเห็ดเด้อพี่น้องเห็ดมันนานสุกเนาะ
เห็ดหูหนู
อันนี้ก็ลงมาแล้ว
ใส่ลงไปมังอือ หั่นคักเลย
ถึง หม้อบักใหญ่ก็สิเต็มบาด
สิเต็มหม้อเลยใส่เครื่องลงไป
สาธุ รอให้เดือดสักครู่เด้อพี่น้อง
เจ้าพี่น้อง หม้อพดแล้วก็
ใส่แต่หากะใส่ข้าวเบื่อกับอันน้ำปลาแดกพี่น้อง ความนัวบ่ทันละใส่
ความนัวยังบ่ทันได้ใส่หยังเลยเนาะ
ตอนใส่ข้าวเบื่อใหม่ๆกะคนดูหน่อยพี่น้องอย่ามันติดหม้อ
ย้านข้าวเบื่อติดหม้อเนาะ
พอข้าวเบื่อสุกแล้วก็บ่ติดแล้วพี่น้อง
คนเลคนเลเข้าไป
พอแล้วเนาะน้ำข้นซำนี้ มักข้นก็ใส่ข้าวเบื่อหลายๆพี่น้องข้าวเบื่อกับข้าวเหนียวเฮานี่แหละพี่น้องแซ่ ต่อไปเฮาก็สิใส่ความนัวเด้อพี่น้องเพราะว่า
ใส่ความนัวเนาะเราใส่แต่ปลาแดกตอนนั้น
ใส่ความแซ่บความนัวแล้วแต่ผู้ใดมักเด้อพี่น้อง อันนี้ใส่หลายแหน่จักหน่อยเพราะว่าหม้อใหญ่พี่น้อง บ่พอเพิ่มใหม่ได้อีกเนาะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ
แล้วแต่ไผเนาะ
ใครมักแม่น้องซิงนี่
มักแนวใดใส่เอาเนาะพี่น้อง
สิใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง เพื่อความกลมกล่อมเนาะ โอ้โห
คนเลคนเลเข้าไป
คักพี่น้องคักคัก
จะแซ่บเลยพี่น้องบาด ยังใส่ผักกะแยงลงไปอีกเนาะ
ตอนใกล้สิ ปิดหม้อเลยเนาะจะสิใส่ผักกะแยงอีกเนาะเทื่อหนึ่งเนาะรออีกสักหน่อยให้บักอื้อสุกก่อน
รอมันอื้อสุกก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ผักกะแยงใส่ผักคาลงไปเนาะ
จึงมาจูบสิ
โอเค พี่น้องวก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 
ต้องตัดหน่อย
หลังจากเรารอท่าหม้อ
ตัด
เดือดเฮิงเติบเนาะพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้อง อันนี้ สไตล์ไผสไตล์มัน
ผักกะแยง ผักขาพี่น้อง เหมาะใส่โลด
แบบมันมีแต่ยอดอ่อนแหละพี่น้องตัดออกเลยโอ้ ได้แล้ว
เล่นจับไปนำในความมื้อนี้แล้วเลยเนาะ
ป้าถูหายแล้วได้พี่น้องความ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
หล่นปิดเลยเนาะพี่น้อง
โทกิน ป้าโทพี่น้อง ปิดเรียบร้อย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ สดร้อนๆ เสร็จแล้วได้พี่น้อง เรียบร้อยผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้สดร้อนๆนำกัน
จวดนำกันเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวใบ้เด้อพี่น้องมา ปุ่น
หอมผักกะผักกะแยงหุยหุย
โอ้โห ข้างบ้านนี่สิฮู้สึกจังได้บ่ฮู้เนาะฮู้แต่ว่าตอนนี้เฮา แซ่บพี่น้อง นัวนัว เรียบร้อย